ครับ คนเราเกิดมา ก็คงมีเจอ มีจาก แต่ทุกสิ่งทุกอย่างก็เป็นวัฏจักร ถ้าจากไปก็ขอให้ ยังไงอะ จากไปก็จากกันไปด้วยดีอะนะ คนไปขอให้มีความสุข ขอให้สมหวังกับสิ่งที่ต้องการที่จะไปดำเนินชีวิตต่อ ส่วนคนที่อยู่ก็คงต้องมีความสุขเหมือนกัน เพราะยังไงเราต้องสู้ สู้สู้นะบ๊ายบายกัน
อ้าวก็ ก่อนพี่กันจะไปนะ ผมก็เสียดายคน ทำงานดี ครับ ก็อยากให้ พี่กันคิดถึงน้องๆอยู่ที่นี่นะครับ ถ้ามีอะไรมีปัญหากลับไปอยู่บ้านแล้ว ไม่มีงานทำไม่มีอะไรก็ กลับมาทำอยู่กับน้องดีกว่านะเพราะว่า ทุกคนก็ยังเป็นพี่น้องกันเหมือนเดิมนะครับให้พี่กัน กลับไปอยู่บ้านก็ขอให้มีความสุขเยอะๆนะครับ อยู่กับลูกกับเต้าอยู่กับครอบครัว ครับ ทุกคนก็มีภาระอยู่เหมือนกันนะครับ ก็ขอให้พี่กัน โชคดีแล้วกันนะครับ ไงก็คิดถึงน้องๆด้วยนะขอบคุณครับ
ก็สวัสดีคุณกันหาครับ ก็ตั้งแต่คุณกันหาเขียนใบลาออกไปก็ความรู้สึกของผมก็ ใจหาย ก็ไม่อยากให้คุณกันหาออกไป เพราะว่าเป็นที่รักของน้องๆกัน ก็ไม่รู้จะพูดอะไรดีก็คิดถึงตลอดเวลา ก็อยากได้คุณกันหามาร่วมงานอีกครั้งถ้ามีโอกาส นะ ก็ถ้า มีปัญหาอะไรที่บ้านก็ให้ขึ้นมาทำงานที่เดิมดีกว่า เพราะที่นี่เป็นครอบครัวของเรา ครับก็ แค่นี้ครับ
แล้วเนี่ย นะ ทำไมออกไปให้เพื่อนๆเขาลำบากเขาคิดถึง คนเก่งออกไปแล้วจะทำไงเนี่ย ตามงานก็ตาม ไอเดียองเดียเอสจะไปตามกับใครใครจะทำให้การไม่ต้องออกดีกว่า ออกไปก็ได้2 อาทิตย์กลับมานะ <laughs>
ก็สวัสดีครับพี่กันก่อนกลับบ้าน ก็ไม่รู้จะอวยพรอะไรนะครับ อยู่ด้วยกันมาก็15-16 ปีแล้วนะครับ ก็ มีสุขบ้างทุกข์บ้างครับ แต่ทุกคนก็ต้อง กลับไปอยู่บ้านนะครับทำหน้าที่ของตัวเองเป็นลูกที่ดีนะครับ เป็น แม่ที่ดีนะครับ ให้แก่ลูกนะครับ ก็ทุกคนก็ต้องมีจุดยืนอย่างนั้นนะครับ สุดท้ายก็ ไม่มีอะไรมากนะครับ เลี้ยงอะไรก็บอกผมด้วย ผมจะไปกินนะครับ ใครเลี้ยงก็บอกได้นะครับ <laughs> เดี๋ยว ส่วนพี่นงนะครับ ก็คงจะเป็นโสดนะครับ เดี๋ยวผมจะปรึกษากับเราว่า ถ้าเราเหงาอยากไปเที่ยวไหน เดี๋ยวผมจะเป็น คนช่วย พาไป หรือผมไปเป็นเพื่อนนะครับ <laughs> ไม่ต้องห่วงว่าจะเหงานะครับ <laughs> ก็ไม่มีอะไรมากนะครับสุขภาพแข็งแรงนะครับ เดินทางปลอดภัย นะครับ
ไง
พูดอีกพูด พูดอีก
ขอให้โชคดี <laughs> ไม่มีอะไรแล้ว
รักเนี่ยรักนะจ๊ะ
<laughs> ลาจุจุเหรอ
อ๋อที่กันหาจะลาออก ก็รู้สึกเสียใจนะ เพราะว่าเขาก็เป็นพนักงานที่มีคุณภาพของเรา ก็เสียดายมากๆ แต่ว่า วันหนึ่งนะชีวิตคนเรามันก็ต้อง ถึงเวลาก็ต้องจากกันไปนะคะ เพื่อที่จะไปใช้ชีวิตแล้วก็ไปดูแลครอบครัวของเรา ถามว่าสำหรับในความเป็นเพื่อน ก็ บอกได้เลยว่าก็เป็นเพื่อนที่ดีมากๆนะคะ จากไปครั้งนี้ก็ คงต้องคิดถึงกัน คงต้องคิดถึงกันแน่นอน แล้วก็หวังว่ามีโอกาสเราก็คงจะได้เจอกันอีก เนาะก็เสียดาย รักนะคะ
รู้สึกเสียใจนะที่พี่กันไม่อยู่ คิดถึงพี่กัน พี่กันทำงานเก่ง เวลามีเวลาว่างก็จะมาช่วยทำงาน ถามน้องด้วยว่ามีงานอะไรให้ช่วยมั่ง รู้สึกเสียใจนะที่พี่กันไม่อยู่
รักนะ
ถ้าเป็นไปได้อยากให้พี่กันกลับมาอีก รักพี่กันมากๆนะคะ
พูดถึงพี่กันเหรอ เหมือนดุเนาะแต่ว่า
กัน
มีตัวจริงน่ารักอ่ะ ขยันด้วย
ขยันแข็งแรง เอื้ออาทรต่อคนอื่นช่วยเหลือ เป็นคนดีอ่ะ เหมือนพี่สาวคนหนึ่งของเราเหมือนพี่สาวแท้ๆแหละ เขา ช่วยเหลือทุกอย่าง ใจหายอ่ะแล้วถ้าเขาจะไปใจหาย
จริงๆก็ไม่อยากจากอะเนาะ
ไม่อยากจากอยากอยู่ด้วยกันนาน คิดถึงทำใจลำบากจะอยู่ด้วยกันนาน
คิดยังไงก็พูดอย่างนั้น จริงใจกับทุกคน ตั้งแต่หนูคบเขามานี่ก็รู้สึกดี แล้วก็ เขาเหมือนพี่สาวคนหนึ่ง แล้วก็การทำงานในบริษัทก็เหมือนกัน มีอะไรเขาก็บอกเขาสอนเขาก็ห่วงเรานะ เห็นเราลากงานลากอะไรไปเขาก็ห่วงกลัวเราจะไม่สบายกลัวเราจะจริง แต่เขาเป็นหญิงเหล็กแห่งบริษัทจริง ๆ เก่งมาก ถึงพี่ก็จะไม่อยู่แล้ว แต่เราก็ยังมีความรู้สึกดีๆ แล้วก็รักพี่เขาตลอดไปแหละไม่มีการเปลี่ยนแปลง เพราะตั้งแต่ทำงานมาร่วมกันรู้จักกันมานี่ ดีตลอด คอยช่วยเหลือทุกอย่าง ไม่ว่าจะเรื่องงานเรื่องส่วนตัว พี่เขาเป็นคนดี อยากจะบอกว่ารักพี่เขามาก
เขาไม่ค่อยสบาย เวลาเขาป่วย เขาทำงานก็ทำงานดี แต่ถ้าไปอยู่บ้านนะก็อดคิดถึงไม่ได้เนาะ อยู่ด้วยกันทุกวัน เวลามีงานหนักก็อยากไปช่วยเขา แต่ข้างบนบางทีก็งานเยอะก็ลงไม่ได้ คิดถึงแกตรงนี้แหละ แกป่วยแกแบบเป็นโรคหอบไง ถ้าอยู่แบบอากาศหนาวตรงเมืองเหนือเนาะ มันจะยิ่งหนาวเข้าไปอีกไง คิดถึงไม่ได้หรอกถ้าแกกลับบ้านนะ
สวัสดีค่ะ รู้สึกภูมิใจที่มีเพื่อนชื่อกันหา ถ้าพูดถึงกันหา หลายๆคนก็คงจะนึกถึงผู้หญิงที่ขี้บ่นขี้วีน แต่จริงๆแล้วกันหาเป็นเพื่อนที่ดี มีน้ำใจแล้วก็ช่วยเหลือ ในหลายๆเรื่องที่ผ่านมาก็รู้สึกภูมิใจที่ในชีวิตนี้มีเพื่อนชื่อกันหา สำหรับในส่วนของการทำงานกันหาเป็นผู้หญิงที่มีความรับผิดชอบสูงมาก เก่งอดทน แล้วก็ ช่วยเหลือเพื่อนร่วมงานไม่เอาเปรียบไม่เห็นแก่ตัว ท้ายนี้ก็อยากให้กันหาดูแลเรื่องสุขภาพ เพราะว่ามีโรคประจำตัว แล้วก็ถ้าเรารักคนอื่น เราก็ต้องรักตัวเองด้วย อยากบอกว่า ถึงแม้ว่ากันหาจะไม่อยู่ที่จินหลายแล้ว แต่ว่าก็ยังอยู่ในใจเพื่อนเสมอ รักนะ
พอยัง เอาฝากผมสวัสดีครับพี่กัน <laughs> ดีใจครับ <laughs> ที่ได้เป็นส่วนหนึ่งของวิดีโอชุดนี้ ก็ขอให้พี่กันมีความสุข ครับ คิดถึงผมบ้าง
บ้านโดยสวัสดิภาพและ มีความสุขกับครอบครัว
ในบ้านมาเลี้ยงนะ กลับไปอยู่บ้านก็ มีความสุขเด้อ ถ้าจะได้ก็ถ้าส่งเฟซไปก็ครับแต่เด้อ ครับเนี่ยครับ
อ้าว1 2 3ครับสำหรับพี่กันนะครับที่จะออกไป ก็คิดถึงนะครับ เป็นพี่ร่วมงานอาวุโสคนหนึ่ง ที่จิตใจดี มีน้ำใจถึงจะขี้วีนไปหน่อย แต่ก็คิดถึงนะ เพราะว่าอยู่ด้วยกันมาหลายปี ก็ จะไม่ลืมนะครับ ถ้าคิดถึงเดี๋ยวก็จะโทรหามีเบอร์โทรอยู่ ครับ
รักกันรักกัน
หยดน้ มันซึมจากตา เพราะถึงเวลาที่เราต้องไปจากกัน เพื่อนเอ๋ยมันเร็วเหมือนฝัน ไม่รู้ว่าวันต่อไปจะเป็นเช่นไร คิดถึงรอยยิ้มยามที่เราสนุก เศร้าและสุขเราก็ลุยมาด้วยกัน ยากลำบากเท่าไร ไม่เคยทิ้งกัน ความผูกพันไม่มีวันลบเลือน จับมือไว้ ให้โลกเป็นของเรา ล้อมวงเข้ามาบอกลาเพื่อนเก่าข้างกาย กอดคอกันไว้จนกว่านาทีสุดท้ายเพื่อนจงโชคดีลาก่อน คิดถึงรอยยิ้มยามที่เราสนุก เศร้าและสุขเราก็ลุยมาด้วยกัน ยากลำบากเท่าไร ไม่เคยทิ้งกัน ความผูกพันไม่มีวันลบเลือน จับมือไว้ ให้โลกเป็นของเรา ล้อมวงเข้ามาบอกลาเพื่อนเก่าข้างกาย กอดคอกันไว้จนกว่านาทีสุดท้ายเพื่อนจงโชคดีลาก่อน จับมือไว้ ให้โลกเป็นของเรา ล้อมวงเข้ามาบอกลาเพื่อนเก่าข้างกาย กอดคอกันไว้จนกว่านาทีสุดท้ายเพื่อนจงโชคดี ลาก่อน เพื่อนจงโชคดี ลาก่อน